จนเป็นที่มาของโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่สามารถช่วยเหลือประสบกนิกรในพื้นที่ให้รอดพ้นจากวิกฤตน้ำท่วมได้มาจนถึงวันนี้ติดตามจากรายงานจากคุณกนกนวลอินสมภักษรครับ
เหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในปี 2531 และปี 2543 สร้างความเสียหายให้กับเขตธุรกิจ ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่อย่างมาก มูลค่าความเสียหายกว่า 10,000 ล้านบาท เป็นที่มาของโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงพระราชทานแนวทางในการแก้ปัญหาไว้ตั้งแต่ปี 2531 ดังใจความส่วนหนึ่งว่าการแก้ไขปัญหาและบรรเทาน้ำท่วมที่ควรพิจารณาดำเนินการน่าจะได้แก่การขุดคลองระบายน้ำขนาดใหญ่ให้ทำหน้าที่แบ่งน้ำจากคลองอุตภเปาหรือช่วยรับน้ำที่ไหลลงมาท่วมตัวอำเภอหาดใหญ่ให้ระบายลงสู่ทะเลสาบสงขลาโดยเร็วซึ่งพระราชดำริที่ทรงพระราชทานไว้สะท้อนให้เห็นพระอัจฉริยภาพและความใส่พระราชหฤทัยในประสบนิกรของพระองค์เป็นที่มาของการระดมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดทำแผนป้องกันอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำคลองอุตภเปาจังหวัดสงขลาแบบบูรณาการยั่งยืน
ปี 2543 เนี่ย ปีนี้เป็นปีที่น้ำท่วมหนักพระองค์ท่านก็ทรงติดตามมาตลอดว่า น้ำที่ท่วมเมืองหาดใหญ่เนี่ยมันทำยังไงให้ระบายน้ำได้เพียงพอนะครับ ก็มีแนวคิดที่จะทำเป็นคลองระบายน้ำก็คือคลองระบายน้ำร1ร3ร4ร5ร6เนี่ยเพื่อที่จะระบายน้ำออกสู่ทะเลให้ได้
เราจะเห็นได้ว่านับตั้งแต่มีคลองระบายน้ำต่างๆสำเร็จลุล่วงไป น้ำท่วมหาดใหญ่ก็จะยากขึ้นและถ้าท่วมก็ท่วมไม่หนักเหมือนในอดีตและเมื่อท่วมแล้วก็สามารถระบายเพื่อให้น้ำแห้งได้เร็วกว่าในอดีตหลายเท่าตัว
โครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริประกอบด้วยการก่อสร้างคลองระบายน้ำสายใหม่จำนวน 5 สาย การขุดลอกคลองธรรมชาตินอกเขตเมืองและการจัดทำแบบจำลองปริมาณน้ำติดตั้งระบบโทรมาตรวัดฝนและระดับน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเพื่อใช้ในการเตือนภัยแล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2550 ที่ผ่านมาและสามารถช่วยป้องกันลดความสูญเสียจากอุทกภัยไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่สร้างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้
พระองค์ก็ให้โครงการมาพระราชดำริมาว่าทรงเปิดคลองระบายน้ำให้กับประชาชนค่ะ ก็ซาบซึ้งใจมากค่ะที่ทรงช่วยเหลือประชาชนมาตลอดค่ะ
นับจากมีคลองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นค่ะน้ำไม่ท่วมค่ะ ถึงมีท่วมบ้างก็ไม่เข้าบ้านค่ะก็ดีขึ้นกว่าเดิมมากเลยค่ะ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านที่ท่านมีต่อ ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าไม่ว่า ชนชั้นไหน ท่านก็ มีความเมตตาเสมอภาคท่านเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ดีที่สุดถ้าในความรู้สึกของเราตอนนี้เราว่าที่ดีที่สุด ในโลกอ่ะ
ปัจจุบันโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริกำลังมีการปรับปรุงเป็นระยะที่ 2 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของคลองระบายน้ำร.1 จาก 465 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะช่วยให้อำเภอหาดใหญ่รอดพ้นจากวิกฤตอุทกภัยซึ่งนับเป็นโชคดีของประสบนิกรในพื้นที่ที่มีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมองเห็นความทุกข์ยากห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ในทุกถิ่นที่ กนกนวล อินสมภักษร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
ครับก็ดูข่าวนี้แล้วก็นึกถึงที่นักข่าวนะครับไปสัมภาษณ์นะครับเมื่อเร็วๆนี้สัมภาษณ์ชาวบ้านว่าเป็นยังไงบ้างจะฝากอะไรถึงรัฐบาลอะไรอย่างนี้นะครับแล้วคุณป้าก็บอกว่าถ้าในหลวงยังอยู่คงไม่เป็นแบบนี้นะครับกราบนิมนต์วิปัสสนาครับ
ภัยธรรมชาติมันก็ย่อมเกิดไปโดยธรรมชาติของเขานะ
ครับแต่ว่าสิ่งที่ในหลวงท่านทำเอาไว้เนี่ยดีมากนะครับช่วยเหลืออย่างน้อยก็บรรเทาความทุกข์ให้
อืม ใช่
ลดน้อยลงนะครับท่วมก็ท่วมน้อยนะครับทีนี้คนรุ่นหลังเนี่ย หรือว่าราชการอะไรที่อยู่ตรงเนี้ยควรที่จะ
อืม
สืบสานหรือว่าดูแลสิ่งที่ท่านทำไว้ไม่ให้ขยะหรืออะไรไปอุดตันหรือว่าไปสร้างอะไรไปทับไปถมไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยบรรเทาลงไปได้นะครับกราบนิมนต์ครับ
หรือไม่ก็ไปเรียนรู้วิธีการของพระองค์อะนะ
ใช่ครับไปดูแนวคิด
ใช่ทำไมถึงบรรเทาเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยนี้ได้นะ
ครับ ครับ
อาตมาบ้านอาตมาอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
น้ำท่วมทุกปีเหมือนกัน แต่สมัยอาตมาเด็กๆเนี่ยนะ เห็นเป็นเรื่องสนุก <laughs> น้ำท่วมเนี่ยนะ ได้ว่ายน้ำได้เล่นน้ำในบ้านเลย เพราะมันจะปลอดภัยไม่ไปเล่นในแม่น้ำได้พายเรือ ได้ตกปลาอะไรเงี้ยนะ
ครับ
สนุกแบบเด็กๆไปอย่างนั้นแหละ เพราะนั้นแต่ว่าเป็นทุกข์ของผู้ใหญ่ เวลาน้ำลงแล้วเนี่ยโอ้โหทำความสะอาดล้างกัน ขี้เลนอ่ะ
ครับ
มันโอ้โห ดันออกดินหนักมากเลย แต่เราได้ดินเพิ่ม
ครับ
ได้ดินเพิ่มแล้วก็ดินเลนดิน หลังน้ำลดเนี่ยจะดินดีจะดีมากเลย
ครับ
รีบปลูกใช้วิธีนี้นะ หลังจากที่น้ำท่วมแล้วเนี่ยมันจะท่วมระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย มันจะมีขี้เลนหนาเป็นคืบเป็นศอกเลยนะ
ครับ
อย่างบ้านลาดเนี่ยน่าทำมากเลย ขี้เลนมันจะเยอะ เสร็จแล้วเราก็ไล่เลนไป เลนมันจะไปกองอยู่ตรงตลิ่งนะ
ครับ
เลนเข้าใจคำว่าเลนไหมดินเหลวๆนะ
ครับ
ถ้าปล่อยไว้สักเดือนหนึ่งมันจะแห้งแตกระแหงเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย
อ๋อ
ทีนี้วิธีการที่เราจะได้ประโยชน์จากเลนนี่ก็คือ พอน้ำลดลงไปน้ำแห้งเลนลงไปกองอยู่ที่ตลิ่งเนี่ยนะ ให้รีบหว่านผักกาดหัวรู้จักผักกาดหัวไหม
ไชโป๊เหรอ
หัวไชโป๊หัวไชเท้าอะไรเนี่ยนะ
ครับ
หว่านเลนลงไปบนเลนเลย
ครับ
ประมาณเดือนกว่าๆไม่ต้องรดน้ำเลยมันจะออกหัวให้เก็บ
อืมเพราะความชื้นยังอยู่
เยอะเลยเพราะความชื้นยังอยู่ ทีนี้เวลาลุยเลนเนี่ยมันจะลุยยากนะบางทีเลนแค่หัวเข่าอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็ใช้วิธีเอาไม้กระดานปู
อ๋อ
แลนสไลด์ไปบนเลนนั่นแหละ แล้วก็เอาไม้ทอเอา ไม้จิ้มเอาดันแล้วก็หว่านไปบนเลนเนี่ยโอ้โหจะได้ อย่างมหาศาลเลยล่ะนะได้ประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยเยอะ
ครับ ไชโป๊นี่ทำเยอะๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเก็บได้เป็นปี
ใช่ เอามาดองเค็มอะไรต่ออะไร
เอามาดองเค็มตากแห้ง
เก็บได้อีกนาน
ครับ
มันจะได้เยอะอ่ะ คือได้เราได้ประโยชน์หลายอย่างหนึ่งได้ดินเพิ่ม ได้หว่านโดยไม่ต้องรดน้ำอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็ได้ผลผลิตจากหัวผักกาดหรือไม่ก็ผักกาดกวางตุ้งอะไรต่ออะไรก็ได้ที่มันขึ้น
ครับ
ผักบุ้งอะไรก็หว่านได้นะ นี่คือประโยชน์จากการที่ ผลจากหลังน้ำท่วมแล้วเนี่ย จะมีประโยชน์ทีนี้ ช่วงน้ำท่วมเนี่ยนะ อาตมาเคยไปเจอที่ ปากพนังหรืออะไรเงี้ยนะ เขาเอาอย่างนี้ มันจะมีผักตบชวาเยอะใช่ไหม ก็ผักตบชวาเนี่ยมากองแล้วไม้ทำคอกไว้ไม่ให้ไปไหนกองสุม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 กันเนี่ยจนกระทั่งขึ้นไปเดินบนเกาะไอ้บนในผักตบชวาบนนั้นได้
ครับ
ปลูกผักบนเกาะชวาไอ้ผักตบชวาเลย นะ ได้ผัก นะโดยไม่ต้องรดน้ำอีกเหมือนกัน
อืม
เอาดินไปโปะๆบ้างก็ได้นะให้ดินช่วยนิดหน่อย
ก็คือชั้นบนสุดเป็นดิน
นะ ใช่เอาดินไว้ข้างบนสุดเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เราได้ผักโดยไม่ต้องรดน้ำอีกเหมือนกัน
ครับไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ใช่
ครับ
คุณอะไรนะที่บรรลาดเนี่ยเขาได้แนวคิดอันมาออกรายการวิทยุไปก็เลยไปลองทำดูที่บรรลาด
ครับ
ก็ได้ผลดีเหมือนกันนะเนี่ยเราต้องหาอะไรที่ มันเป็นแทนที่จะเป็นโชคร้ายกลับกลายเป็นโชคดีนะ น้ำท่วมมาก็หาวิธีที่เอาชนะธรรมชาติแล้วให้มันได้รับประโยชน์ไปด้วยจะดีกว่า
ครับ
นี่ก็เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆจริงไหมครับท่าน
ครับ
เอาเลย
ครับ คือ เท่าที่ฟังข่าวนี้ขึ้นมาก็ บอกถึงว่าปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่นี่มีมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งแล้ว ที่จริงก็มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมั้ง
ครับ
ปัญหาก็แก้มาตลอดทุกรัชกาล มาแต่รัชกาลที่3 4 5 6หรืออะไรจนถึงรัชกาลปัจจุบันนี่แหละ โดยเฉพาะรัชกาลที่9เนี่ยท่านจะวางแผนท่านจะดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษหน่อย จน ชาวหาดใหญ่ชาวสงขลานี่ก็คงจะ ได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากเลยแหละเพราะว่าท่านแก้ปัญหาให้มาตลอด แต่ที่ผ่านมา มันยังไม่หนักเท่าปีนี้ ก็เลยถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีแต่พอมาปีนี้แล้ว มันหนักเกินที่จะระบายทัน
ครับ
จนกลายเป็นปัญหาระดับ ประเทศอะเนาะ
มันหลายปัจจัยนะ
หลายเหตุปัจจัยด้วย
โลกร้อนด้วย
ใช่หลายเหตุปัจจัยจน
น้ำเยอะ
รู้สึกว่าถ้า คือคนที่บอกว่าเข้าไปแก้ปัญหานี่จนโอ้โหไม่รู้จะทำยังไง เห็นเหตุปัจจัยแล้วเหตุปัญหาแล้วมันแก้ไม่ทัน นั่นแหละก็เลยเหมือนกับ ชะตากรรมมันคงมาถึงคราวแล้วล่ะ ก็คงน่าเห็นใจอะนะ แต่ตอนนี้ก็ลดลงไปแล้วก็ไปฟื้นฟูตอนนี้ก็คงจะต้องช่วยกันดูแล เรื่อง อาหารการกินแล้วก็ที่อยู่ ปัจจัยสี่หลายๆอย่างนั่นแหละ โดยเฉพาะเรื่องของ ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ตอนนี้ก็คงจะ ได้รับการช่วยเหลือบ้าง ตามสมควรแต่ก็คงจะ ได้ไม่เต็มที่หรอก
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าคนมันเยอะแล้วก็ทุนรอนหรือว่าคนที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยคงจะ ช่วยตามกำลังแม้แต่เงินทุนรัฐบาลนี่ก็บอกว่าให้คนละเท่าไหร่นะ
ครับ
9,000 ใช่ไหมช่วงแรกเนี่ยไปช่วยพอได้
ครับ
อะไรอยู่รอดไปก่อน แล้วก็จะมีโครงการระยะยาวอีกแม้แต่พวกเราชาวอโศกนี่ก็ ไปแล้วไปสำรวจแล้วว่าจะช่วยยังไงแล้วก็ลงไปช่วยแล้วล่ะ ทั้งอาหารทั้งน้ำดื่มอะไรก็ไปช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ก็มีโครงการอีกระยะหลังอยู่ ซึ่งแทนที่จะ จัดงานเพื่อฟ้าดินที่บ้านลาดช่วงงานปีใหม่ พวกเราก็จะไปจัดงานที่นั่นแทนก็คือไปช่วยนั่นแหละ แต่จะช่วยยังไง ในพวกเรานี่ในเพราะพวกเรานี่ถือว่าเป็นคนที่ ไม่ร่ำรวย แต่ก็มีน้ำใจ อยากจะไปช่วย จะในเพราะเรื่องของ จิตใจนี่แหละเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งพ่อครูก็เคยพาไปช่วยแล้วไปแบ่งเบาความทุกข์ ให้กับชาวบ้าน ทำยังไงจะได้ช่วย แบ่งเบาเขาบ้าง ไปรับฟังปัญหาแล้วก็ มีอะไรที่จะฟื้นฟูทางด้านจิตใจนี่แหละเป็นหลัก
ตอนสึนามิอะเนาะ
ครับ
เนี่ยตอนนั้นผมก็ไป
ครับ
ท่านได้ไปไหม
ไปครับ
ไปเนาะ
เห็นแล้วโอ้โหเขาลำบากเขา
น่าสงสารนะ
เศร้าเสียใจ บางทีก็สูญเสียญาติพี่น้องพ่อแม่หรืออะไรเนี่ย หรือทรัพย์สินสมบัติที่สะสมมาตั้งนานแล้ว มาหายวับไปเนี่ยนะโอ้โหมันทำใจยากนะ ยิ่งถ้าคนไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอก ก็คงเศร้าเสียใจ นะนิมนต์สิกขมาศ
ค่ะ ก็ ก็แสดงความเสียใจผู้ที่ทั้ง ของเสียหาย แต่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือชีวิตที่หายไปนะคะ
เอาอันนี้เอากลับคืนมาไม่ได้ชดเชยไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไม่ได้แล้ว
ถ้าทรัพย์สินนี่ก็ยังพอหาแทนได้
ยังพอได้ หาคืนมาแทนได้ใช่ไหมคะเพราะว่ายังมีชีวิตอยู่ก็หาได้แต่ชีวิตที่หายไปเนี่ยหายแล้วหายเลยตรงเนี้ยก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
<laughs> เออ เออ
เหตุการณ์นี้ก็วันนี้ที่ดูคลิปแล้วก็ ต้องขอบคุณในหลวงร.9มากเลยค่ะจริงๆแล้วที่ชาวบ้านบอกว่าดีที่สุดในโลกเลยจริงๆนะคะ
อืม
ท่านดีจริงๆถึงว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะระดับที่เท่าไหร่นะคะ ที่พ่อท่านบอก
อ๋อ
จำได้ไหมคะ
ระดับหกเจ็ด
6นะ
หกนะ
ประมาณ6ได้จำได้แบบ 6
<laughs> ระดับไหนเราก็ไม่รู้หรอก
เนี่ย <laughs> เพราะเราไม่ใช่เป็น <laughs> แต่ก็จริงๆค่ะจน ประเทศจีนอ่ะ โอ้โหแล้วก็ภูฏานอีก
อืม
นำรูปไปนั่นเลยนะเคารพบูชาเลยค่ะ
อืม
จริงๆแล้วดีจริงๆค่ะซึ่งหาได้ยากในโลกนี้ไม่รู้ว่าจะมี เมื่อไหร่จะมาเกิดอีกนะคะ <laughs> ค่ะก็การบรรเทาทุกข์น้ำท่วมในครั้งนี้นะคะที่ดูคลิปมานะคะหนึ่งเขาได้ประกาศ ให้ชาวบ้านน่ะ หนีน้ำท่วมมา ระยะแรกนิดหน่อยนี่เองแล้วพอท้ายๆเนี่ยเขาลงในโซเชียลซึ่งชาวบ้านอายุมากๆเนี่ยเขาจะไม่รับข่าวโซเชียลเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ได้หนีน้ำกันค่ะแล้วอีกอันนึงนายกนะคะนายกเทศบาลบอกว่าเอาอยู่ ไม่เป็นไร
อืม
ชาวบ้านก็เชื่อ
ครับ
ใช่ไหมว่าเอาอยู่สุดท้ายมันไม่อยู่อ่ะ ซ้ำสองอีกก็คือ มารอบสองอีกค่ะน้ำเนี่ยไม่ใช่มารอบแรกนะมารอบสองอีก
คือท่านพูดตอนปัจจุบันแต่ไม่ได้พูดถึงอนาคต
ใช่ ใช่ค่ะ
เออก็น่าเห็นใจเหมือนกัน
เนี่ย <laughs> เรียกว่าคือทำให้ประชาชนไม่เตรียมตัวในการหนีประมาทไงฮะ
<laughs> อืม
ประมาทว่าแล้วไม่หนีด้วยนะคะอยู่ตรงนั้นเลยทำให้ตายได้บ้างแล้วก็ ของก็ไม่ทันมันเสียหายเนี่ยมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะทองน่ะไหลไปตามน้ำ <laughs> เจ้าของ เอาไม่ทันเลยค่ะนะคะทองก็ยังไหลไปตามน้ำได้เลยรู้สึกว่าโอ้โหงานนี้รู้สึกว่า มันเสียหายเยอะจริงๆเรียกว่าวิปโยคเลยค่ะงานนี้นะคะอีกอันหนึ่งค่ะผู้ที่จัดการ น้ำเนี่ยค่ะไปช่วยนะคะ
อืม อืม
ไปช่วย ประชาชนอ่ะ ก็ไม่ได้จัดโซนอีกบอกไม่เป็นไรลุยไปเลยอย่างเนี้ยแบบว่าตามลูกทุ่งค่ะตามหลักสากลแล้วก็ต้องจัดโซนโซนนี้ใครดูแลโซนนี้ใครดูแลเป็นโซนๆไปค่ะเพราะมันกว้างมากและหลายจังหวัดอย่างเนี้ยค่ะก็เนี่ยการ
อืม
เป็นผู้นำ